สุขภาพเข้มแข็งเนาะ มีแต่อายุวรรณะสุขะพละมันยืน
ย่อมนำสุขมาให้ อทิฏฐ
พี่น้องตอนนี้เราก็ฮอดวัดแล้ว
เมธะ กนะญาเนปะปาจิตตัง
นี่อันนี้เป็นวัดบ้านตะบองเพชรเด้อพี่น้องวัดบ้านกาเอง
นิลาละเน ทันหัง หิกะละโตปุญญัง
เพิ่นก็กำลังสร้างกำลังสาอิหยังหลายๆอย่างอยู่
ปาปัสสะเน มาลติมโนแปลว่า
ทางหลังเพิ่นสิมีการเฮ็ดกุฏิเนาะพี่น้อง
บุคคลควรฟ้าวขวนขวายในความดี ควรห้ามจิตจากบาปสา
นี่อันนี้เพิ่นก็สิเป็นโต๊ะผาทราย
เพราะว่าเมื่อ
สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยหมดสุผู้สุคนเด้อ
สำหรับมงคลญาติโยมผู้ที่มาหด
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทำบุญเนาะก็เลยว่า
สงพระพุทธรูปเนาะก็ขอโมทนานำ
<laughs>
โมทนาบุญนำเพิ่นเนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปีใหม่นี้ก็ร่ำรวยเงินทองเนาะเงินไหลนองทองไหลมาความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีแมวเอ้ย
ก็คืออัน แดดอะลิ
สาธุ
ก็คือพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทำบุญเนาะมื้อนี้มาเฮ็ด พาข้าวให้พ่อเนาะมาเฮ็ดพาข้าวให้พ่อแล้วก็เลยว่า ลงมาทำบุณกับครอบครัวเนาะตอนนี้ก็ เอื้อยก็ไปโมบุญอิหยังนั่นแหละ แล้วก็บัดนี้เราสิพาทุกคนมาสรงพระพร้อม ตามประเพณีเนาะ กาสิพาทุกคนมาสรงพระ ตอนนี้ก็ท่าแม่เนาะมาทำบุญกับแม่อยู่ใน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เฮ็ดพาข้าวนำพ่อแล้วแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ได้อันนั้น แล้วก็สิมาสรงสิพาแม่มาสรงธาตุ สรงธาตุพ่อเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อก่อนเราก็มาล้างมานั่นแล้วแต่ว่ามื้อนี้เราก็ยังมาอีกแม่สบายดีแม่
สบายดี
นี่ เราสิมาสรงธาตุ สรงธาตุพ่อใหญ่เนาะพี่น้อง
เขาบ่มีเนาะ มีมากระไพค่ะ
มีกับไผ
กระตารถเอื้อยฮะ
มาเราสิไปเอาเองน้อง พาแม่มาสรงธาตุอีพ่อใหญ่ มาสรงธาตุพ่อ คุณสบายดีคุณ <laughs> พี่น้องสาวลาวพี่น้องอันนี้ก็เอื้อยก้าเด้
สบายดี
เอื้อยผู้ที่ยังผู้ที่สามเนาะ เอื้อยหล่าทางนั้นก็เป็นเอื้อยกลางพุ่น
มากะมีจันกุศลจิตเนาะเพิ่นมาบูชากองผ้าป่าเนาะมีจำนวนปัจจัยอยู่20,000
เอื้อยกลางอยู่พุ่น
กีบนะก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีให้มีแต่อายุวันนะสุขะพละมันยืนมันยืนด้วยเถิด
อันเนี้ยบ่แม่นลูกลาวได้อันนี้ฮะ น้องสาวหล่าก้าอันนี้ฮะ เจ้าทรงก่อนนะ แต่ยังบ่ได้ส่งนะมัน
อากามียมเอ่ยบุญทวีเนาะเพิ่นมาบูชาพระปาง
เอายังส่ง
เป็นจำนวนปัจจัยอยู่
นั่นน่ะแหละ
20,000 กีบเนาะก็ขอให้มีแต่อายุ วรรณะ สุขะ
เฮาปะในนั้นอยู่กระบวย
มันยืนด้วยเถิด
มีใด
สาธุ
บ่เห็นบ่
อากามีโยมอ้ายแสงพระจันทร์ เพิ่นมาบูชากองผ้าป่าเป็นจำนวนปัจจัยอยู่ 20,000 กีบเนาะ ก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ งอกงามในพระพุทธศาสนา เจริญในศีล เจริญในธรรม สุข
กาย โหดธาตุอีพ่อใหญ่แน่
มั่นยืน มั่นยืนด้วยเทอญ สาธุ
เด้อ บ่ให้เจ้าสาบเจ้าข้าวเด้อ
เอาดาเจ้าบ่ส่งบ่ <laughs> อย่ามาส่งอีก มาครบ 3 มื้อจ้ะ ส่งอีกกระเทินว่าลง
เลยมาส่งธาตุพ่อใหญ่
ไม่ไว้ลอย
โอ้ย ไอโดเนาะ ถ่ายเห็นแต่ดังเบลแล่นอยู่วิววิว ถ่ายเอาอีเบลนี่ว่าใหญ่นะ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอก็เอานี่นะ เบลแนมเบิ่งดู เบลสบายดีดู
สบายดีไว้ โอ้ย
<laughs>
กะโมทนานำออกตนญาติโยมที่มาหดมาสรงพระพุทธรูปเนาะ กะ
มาหน่อไม้
ผู้ที่อยากสร้างบุญสร้างกุศล สร้างกองผ้าป่า หรืออยากประกอบส่วนสร้างศาลา
แล่นไวๆ
เอาหัวหมุน
ได้อยู่บ่
หน่อยหนึ่งก็เอาพี่น้อง มาส่งทางนี้คุณ
พอว่าวิดีโอนี่ แม่ย่า แม่ย่าสรงพระ
พี่น้องมาสรงพระอยู่ดีมีแฮงเด้อ ผู้เบิ่งผู้ชมก็อยู่ดีมีแฮงคือกัน เฮงๆ รวยๆ หมดสุขสุขคนเด้อ หายพยาธิโรคาอย่า
แม่ย่าสรงพระ
ย่างมาพี้เลยคุณ ย่างมาพี้
ยูทูบเบอร์มาสรงพระ
โอ้ย กับแม่ย่า
พอแล้ว จงให้ข้อยสรงแน่
พอแล้ว สรงให้ครบก่อนเลย บ่ครบอะไร ໂອ້ ເປັນຕາມ່ວນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງພິນຢູ່ອ່ອນໆ.
ວັດຫຍັງເກາະຕາກ້າເນີ້ຍ ວັດ
ວັດປ່າບ້ານຕະບອງເພັດພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນເຮັດຫຍັງເກາະທາງນັ້ນ ນີ້ນະ ນີ້ ບ່ອນຫຍັງນັ້ນ?
ບ່ອນໂມ ບ່ອນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້. ໄປກັນ ຢາກໄປບັດນີ້. ເອົາ ໄປເອົາສົ່ງນ້ຳພະກ່ອນ.
ໄປອີກແລ້ວ.
ຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຮອບວັດພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້.
ກະໂມທະນານຳຕົນຍາດໂຍມທີ່ມາຫົດມາສົງພຸດທະຮູບເນາະ ກະປີໃໝ່ນີ້ກະຂໍໃຫ້ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດເນາະ ກະໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ.
ໂອ້ ຫາຊິມາຕົງເອົານີ້ ຍິ້ມແດ່ ກົວສົ່ງຜັກກໍໄດ້. ພີ່ນ້ອງ ມາເອົານ້ຳຕົບຫົວ. ພຸ້ນຫາລືມ ແຖວນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ສົ່ງ. ແມ່ໃຫຍ່ນັ່ງເວົ້າ ນັ່ງລົມກັບແມ່ຄູນ.
ຮັລໂຫຼ ກໍຂໍອະນຸໂມທະນານຳອອກຕົນຍາດໂຍມທີ່ໄດ້ມາຫົດສົງພະພຸດທະຮູບ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຫົດສົງພະແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
ມີແຕ່ອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ.
ພາກະຕິກເດ້.
ເຮົາຂີ່ລົດຈັກມາເນາະ ກັບເອື້ອຍກັບແມ່.
ເຮີ້ຍ ມາຖ່າຍຮູບກັບແມ່ຂາວງາມ.